สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เอิร์ธและก็พี่นัทค่ะ
อ้าวแล้วพี่เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่นี่ เราจะเอาชีวิตรอดใน Natural Disaster ของ Roblox นะคะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอีกครั้งนะคะ
ฟ้าขึ้นแบบนี้รู้สึกไม่ดี
เรามาอยู่กันในแมปนี้แล้ว เราก็ต้องเอาชีวิตรอด พี่เดาว่าสึนามิ ไม่ก็ฝนกรด ไม่ก็น้ำท่วม
นัทรู้เลยว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับฝนแน่
พี่คิดว่าน้ำท่วมแน่
ไม่อะถ้าน้ำ
เฮ้ยพายุทอร์นาโดหรือเปล่ามาแบบนี้ อู้หูหมอกหมอกลงขนาดนี้ พี เอ็ม สองจุดห้าหรือเปล่าคะ
<laughs>
อ่า สวยแล้วจ้า
ทอร์นาโด ต้องอยู่ในที่ที่
อ้าวพายุ
วิ่งตลอดวิ่งตลอด
พายุ เข้าที่เดียวนี้
โอ้ก็สุดท้ายก็ต้องหลบอยู่ในบ้านนี่หว่า
ต้องหลบอยู่ในมุมปลอดภัยอ่ะ
โหแต่พายุมันพัดบ้านนะ
มันพัดจนปลิวเลยสวยแล้วมันเราต้องอยู่ในที่ที่แบบ
เฮ้ย
อบอุ่นอะพูดง่ายๆคืออบอุ่นอะพี่แอบหลบอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ <laughs> น่าอยู่กับเพื่อน้อ่ะ
โอ ไม่นะ พี่อยู่กับไอไอ devil อะ devil อะ devil
พี่เอิร์ธดันเหยียบเพื่อนเพื่อให้เพื่อนไปโลกกันให้นัด
ใจร้ายจัดอะนะชั่วร้ายมาก
พี่เอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ my god หิมะเริ่มเกาะมาแถวพี่แล้วนะสวย
ไป ไปที่บ้านหลังใหญ่พี่เอิร์ธไปที่บ้านหลังใหญ่
ทางไหน
ไอ้บ้านหลังใหญ่ที่มันมีคนอ่ะรีบๆไปก่อนที่เราจะตายกันหมด
นะ อ้าตรงนี้ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยนัดติดบ้านแย่แล้วเข้าบ้านก่อน
ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยพี่บอกนัดไว้ก่อน เพราะมันไม่ค่อยปลอดภัย
เอ้ยในบ้านนี้น่าจะปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรล่ะ ปลอดภัยกับผีน่ะสิ
เอ้ยก็สร้างความอุ่นได้อยู่
ไม่ได้อยู่อ่ะ พี่ต้องแอบตรงนี้มันถึงจะได้อ่ะ
เอ้ยไปอีกที่
มันเริ่มเย็นแล้วตรงไหนแล้วที่ไหน
ไปที่ในเออในในในไอ้นั่นน่ะที่นี่ก็แบบเออที่นี่เอ้ยที่ที่นี่ปลอดภัยเอาหัวจิ้มกำแพง
ช่วยพี่ด้วย พี่หนาว
พี่เอิร์ธมาที่ที่ที่นัดอยู่ตัว
เออ
รอด
รอด อุ้ยอีกนิดเดียวพี่เกือบแข็งตายแล้วนะ มันหนาวมากพายุหิมะเมื่อกี้
เอามันคือพายุหิมะเหรอ
ใช่ นายคิดว่าเป็นพายุอะไรเหรอ
นั่นนึกว่าพายุคอลโด
ทอร์นาโดต้องเป็นพายุแบบหมุนๆ แต่อันนี้มันเป็นหิมะ
นัดตกใจหมดเฮ้ยเดี๋ยวนะพายุหมุนคลิปแล้วได้คิดในหัวแบบนี้เลยอ่ะ
มันคือพายุหิมะ นัดเอ้ย
<laughs>
อืม งงจัง Sunny Rash
คือแมปอะไร
โอ้ รู้สึกผิดต่ออาจารย์ไอฟ้ากับอาจารย์พลอยจังที่อ่าน อ่านไม่น่าจะถูก <laughs> ขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนูอ่านไม่ค่อยจะถูก ออกเสียงเนียงไม่ถูก
สำเนียง
อู้ เป็นแมปฟาร์ม
เฮ้ยแมปฟาร์มก็ต้องอยู่ที่ที่ที่ชั้นสองของมันไว้เพราะมันไม่สูงมากมันไม่สูงมากอยู่ได้
ให้ปลอดภัย โอ้ คันจัง คันหลังเนี่ยแหละ
แล้วก็มันมีบันไดขึ้นชั้นสองของฟาร์มมาอยู่ไม่ใช่หรอก็ตรงหน้าต่าง
อยากจะรู้จังว่า อืม เราจะเจอกับอุปสรรคอะไร อย่าบอกนะฝนกด
ถ้าฝนกดให้รีบเข้าไปในโรงฟาร์มทันด่วนๆ
อย่าตกเชียว เดี๋ยวเจ็บ ลงดีๆดีกว่า รู้สึกว่าไปอยู่ด้านในรอดีกว่า เดี๋ยวทำไมเลือดฉันเหลือครึ่ง ฮะ มันจะมีคนที่เป็นไวรัส ไอ้พวกโควิด โควิดมา
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อนมันจะได้ไม่อ๋อพี่เอิร์ธเป็นไวรัสหรือเปล่า
พี่ไม่เป็น
มันจะบอกอยู่ใช่ไหมขึ้นที่สูงไว้ก่อน
มันจะมีออร่าแดงๆ มันจะมีไอ้ม่วงๆติดอะ มันจะมีเสียงฮัตชูด้วย
อ่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อย่าพึ่ง พี่ พี่ต้อง
เฮ้ยออร่า
อืม อย่าไปโดนเชียว ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นโควิด
คุณขึ้นไปก่อนเถอะเพราะว่ามันน่าจะอยู่ด้านล่าง
รีบหนีโควิด หนีโควิด
ขึ้นมาอยู่ชั้นสองของฟาร์มจะดี
อ้าวสวัสดี
พี่เอิร์ธคอยดูว่ามัน
อีวามาเรีย
มันจะมีคนขึ้นมาพี่เอิร์ธต้องหลบให้เนียนมันจะได้มีไม่มีคนเห็น เฮ้ยใครเป็นไวรัสอ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูนะ
ตรง
ดูตรงหน้าต่างดูตรงหน้าต่าง
ดูยังไง นั่นไง ไม่ใช่คนนั้น ไม่ใช่คนนั้น คนด้านล่าง มีสักคน นั่นไง นั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะ
นั่นไงนั่น นั่นไงเฮ้ยเลือดเขาจะลดเรื่อยๆใช่ไหม
จะลดเรื่อยๆโอ้ยมันพื้นมาด้านบนแล้ว ต้องหลบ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 
คือคือคือลองด้วยเออซูมเข้าไปดูด้านในก่อน
ด้านในโอเค คนนี้ไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่ดูตรงบันไดไว้ถ้าบันไดปุ๊บให้โดดลงชั้น โดดลงเลย
อ่ะรอดแล้ว
ว้า
รอดจากโควิดไวรัสเออ
เอ๊ะ กระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกคือต้องให้ไวรัสคนเดียวตายใช่ไหม
ต้องให้เขาไม่เหลือรอด เราถึงจะวิน
ถ้าเหลือคนเดียวเราก็ต้องวิ่งจูกอย่างเดียวอะ
รออย่างยาวนานนั่งอ่านเว็บตูนรอ <laughs> โอ้ย มา ขอแมปแบบหนุกๆเลยนะคะ ขอดานหนุกๆเลยค่ะ ว้าว อู้แมปเครื่องบินได้แหละ มีเฮลิคอปเตอร์ ค่ายทหาร ถ้าจะไม่ผิดคือค่ายทหาร อู้ มีรถถังด้วย รถถังมันคุ้นๆไหมนัด
เฮ้ยมันไม่ใช่นะพี่เอิร์ธอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
พี่ไม่พูด พี่แค่ขับรถถัง
เดี๋ยวช่องเดี๋ยวช่องเรา
ไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะ นะ พี่ขับรถถังได้ด้วย ว้าว เท่มากๆเลย
ว่า ยิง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 
ยิงยังไงอะยิงไม่เป็นอะ
กดกดยิงกดยิงกดยิง
อันนี้คือเพื่อนขับนะ ส่วนพี่อะยิง พี่ไม่ พี่ยิงไม่เป็นอะ ขอไม่ยิงแล้วกันนะ งั้นพี่ขอเป็นคนขับรถถังรถนี้
พี่เอิร์ธต้องเข้าไปขับไม่งั้นพี่เอิร์ธจะไม่ปลอดภัย
นี่ไงขับได้แล้ว
ด้านในปลอดภัย
มาแล้วจ้า ทาดา โอ้ แผ่นดินไหว
เอออันนี้รถดีอันนี้รถดีมันไม่ค่อยสั่นสะเทือนมันช่วยทำให้มันเพราะว่ามันสะเทือนน้ำสะเทือนบก
ลอง บาบอ ดูดิแผ่นดินไหวรถถังของเรายังไม่เป็นไรเลยซื้อมากี่ล้าน
เฮ้ยไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ไม่พูดถึงรถถังในเกมเนี่ยเขาซื้อมากี่ล้าน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แผ่นดินไหวขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยแม้แต่น้อยไง ก็เลยสงสัยว่าโอ้ซื้อมากี่ล้านนะอยากรู้เฉยๆไม่มีอะไรนะนะคิดอะไรเราอ่ะหึ
อืมคิดอะไรที่ไม่ควรพูด <laughs>
เรานะเรา คิดอะไรครับเนี่ย พี่ยังอยู่ในรถถังอย่างปลอดภัย โดยมีการกลายเป็นมิลเชคไปแล้วล่าสุด เพื่อนๆ ดูดูแบบนี้เหมือนกำลังดูโดนแบบโดนผัดอะโดนผัดข้าวผัดอะ
ใช่
โอ้พี่เริ่มเช็คพี่เริ่มเขย่า พี่เริ่มจะโดนสั่นไหวโอ้พี่เริ่มเจ็บเยี่ยม พี่น่าจะไม่เป็นไรหรอก โอ้ รถถังเราแหลกสลายไปเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมกับถังระเบิดที่อยู่ในรถถัง ได้แหลกลายแหลกสลายไปเรียบร้อยเห็นปะ
เอารถถังที่อุตส่าห์ได้มาได้พังไปแล้วไม่นะใช่ไหมพี่เอิร์ธ
ใช่รถถังได้พังไปแล้วแต่เรายังอยู่นะจ๊ะพอโดดออกมา เสียเลือดไปนิดเดียวพอโดนการโดด โดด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 อย่างเงี้ย โอ้อยู่แล้วเย้วิคนรอดแค่ห้าคนเองเหรอเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอคนรอดน้อยแบบนี้ก็คือห้าคนเนี่ยแหละ น้อยสุดที่พี่เคยเห็นนะไม่มีคนรอดเลย <laughs> คือบางทีมันก็หาคนรอดยากไงบางแมปที่มันสุ่มมาเจอกับยากๆอะ มามามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเป็นอย่างไรเมื่อได้เจอด่านต่อไป ขอด่านแบบ เอาเป็นด่านสนุกสนุก ว้าว ว้าว ว้าวว้าวจริงๆไม่ได้โกหกเลยเพราะคือตึกใบหยกยังไงล่ะ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวดูสภาพแวดล้อมรอบข้างด้วย
รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ volcano นะมันไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดนะคะ
มันคือสึนามิ
ถ้าสึนามิแล้วก็อยู่กลางๆไว้ดีกว่าค่ะไม่ต้องสูงเกินไปไม่ต้องเตี้ยเกิน
ไม่งั้นก็น้ำท่วมอ่ะ
พี่รู้สึกว่าลางสังหรณ์พี่มันเหมือนจะบอกว่าต้อง
น้ำท่วม
ต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับเอ่อสิ่งที่เรียกว่าน้ำแน่ๆ อุ้ยมีห้องท่านประธานด้วยอยากเป็นท่านประธานก็เลยนั่งแล้วกัน นั่งเคลียร์งาน <laughs> Oh my god ดูก่อนดีกว่าว่าเราจะได้เจอกับอะไรยังไม่มีอะไรบอกมาเลยนี่ไงเราก็เราบอกโอ้สึนามิชัดเจน รู้แล้วต้องทำไง ถามว่าทำไงอยู่ชั้นกลางๆค่ะอย่าอยู่สูงเกินไปเดี๋ยวโดดไม่ทัน
สึนามิจริงๆด้วย ทำไมนะถึงคิดถูกกับพี่เอิร์ธเนาะใช่ไหมน้ำนะ
พี่รู้สึกว่าน้ำอยู่แล้วความรู้สึกมันแบบเฮ้ยคนนี้เติมนี่ว่าเอาลูกโป่งมาใช้อย่างนี้ก็ได้เหรอเพื่อน น้ำอยู่ระดับไหนเราไม่รู้อะ สึนามิเราไม่รู้น้ำมันถึงระดับไหนไงเพื่อน โอ้น้ำถึงระดับประมาณ ถึงเราปะ ไม่น่าถึงเราเท่าที่เราเห็นไม่เทไม่ถึงระดับเรานะ ไม่ถึงระดับเราแต่อาจจะซัดเราล่วงเลยก็ได้นะ
น่าจะมันน่าจะแถวโคนโคนล่าง
นั่นไงมาแล้วซัดโคลนปั๊บ
โคนล่างมันพัง
เออดิฉันลงได้เออไม่ตายรอดเว้ยจะโดนทับก็พอและเราเนี่ย เรารอดจากสึนามิมาได้ถือว่าเป็นบุญตายิ่งนักท่าน ว้าว หวังว่านะจะไม่มีลูกที่สองใช่ไหมเพราะถ้ามีลูกที่สองน่าจะไม่เหลือนะคะ
ไม่เหลือ ไม่
ดูจากหน้าก็น่าจะรู้นะคะว่าไม่มีการเตรียมความพร้อมเลย
ไม่ใช่ไม่เหลือไม่รอดนะสิรออะไร
ไม่เหลือซาก สู่ขิตไปเลยจ้า ว้าว เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตึกพอล้มกระจกจะไม่แตก เป็นฟิสิกส์ที่แปลกมาก แต่ไม่เป็นไร มันแตกอยู่แล้วความจริง อ้าว
รอด
อู้ อันนี้รอด รอดมาสี่คนเอง
รอดได้ไงวะเนี่ย
น้อยกว่าเดิมอีก พี่รอดมา ถามว่ารอดได้ไง ก็อยู่กลางๆไง แล้วก็ลงมาตอนที่มันกำลังถล่ม
ใช่ อย่างน้อยก็รอดครั้ง
โอ้ยลืม
ครั้ง
reset เลือดอีกแล้ว ต้อง reset เลือดก่อน ก่อน ก่อนที่เขาจะเริ่มเล่นกันตาต่อไป มาตาสุดท้ายดีกว่า เพราะเดี๋ยวตัดนาน
กิ
มันจะติดอย่างเงี้ยแหละ พูดไทยบนอังกฤษบ่อยไง ก็เลยจะติดอย่างเงี้ยหุยคุก คุก ว้าว ขอเข้าไปดูหน่อยค่ะ ที่นั่นมีอะไรคะ
คุก
ก็มีที่ออกกำลังกายอู้
เฮ้ย มา ไปออกกำลังกายสิ ตัวพร้อมแห้งแรงน้อยขนาดนี้จะสู้ใครได้
อะ แชะ เข้ามาอยู่ในคุกแล้วจ้ะ อู้ ทำ ทำผิดข้อหาอะไรคะแค่อยากเซลฟี่
เฮ้ย บุก บุก บุก
เอาแล้วออกไงวะ
ไม่มีทางออกครับ ต้องรอเวลาออก ก็อยู่ในนี้ไป
อย่าบอกนะว่า
ไม่นะ
พังประตูมัน พังประตูมัน ไม่ได้ด้วย เอาออกไม่ได้ทำงาน
ติดคุกเต็ม
ไม่น่าเล่นเลย
ติดคุก
อ้าว แฟลตโลโอ้ฮาตายแน่ฉัน
คือ คืออะไรหรอ
เดี๋ยวแกได้รู้ ฉันอยากออกไปข้างนอกอะฟ้าผ่าเปี้ยง อ่าฮะอยากออกไปด้านนอกอะ
มันเออที่พี่
หนูขอออกได้ไหมคะ หนูไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้ว
ถ้าภัยพิบัติมาเดี๋ยวมันก็ทำลายให้เองหรอก
ทำลายฉันไม่อยากตาย ฉันอยากออกไปเดินเล่น
ทำลายคุกอ่ะ ทำลายทางอ่ะกรงขังให้เอง มัน
แต่ฉันอยู่บนตึกอะ ฉันถล่มแน่เลย
ภัยพิบัติมันคืออะไรอ่ะ
ฟ้าผ่าเปี้ยง
อย่างนั้นมันก็สามารถทำรูโหว่ให้เราหนีออกไปได้
เอาหนูออกไปหน่อย ใครก็ได้มาปลดหนูที
เฮ้ย มีรูโหว่แล้ว
โอ้ my god ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ อย่าบอกนะว่าน้ำท่วม อ้า ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆ
ตึกมันอยู่ด้านล่างเหรอ
น้ำมันท่วมขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฉันขึ้นไปไม่ได้ ฉันติดอยู่ตรงนี้ ได้โปรดให้หนูออกไป ให้หนูออกไป โอเค รอด
เอารอดได้ไงวะเนี่ย
ติดคุกอยู่ดีๆก็รอด
เฮ้ย เดี๋ยวเทคนิคนี้เดี๋ยวใช้ครั้งหน้าเลย
แต่มันไม่ได้รอดกับทุกอย่างนะ แผ่นดินไหวก็ไป volcano ปั๊บก็ไปเลย
ถ้าน้ำมันเอาเราจะเข้าคุก <laughs> ถ้ามันเป็นน้ำอะเราจะเข้าคุกกัน
พี่ไม่ได้บอกคิดเลยนะว่าจะเป็นน้ำ แต่บางอุ้ยยังไม่หายชุดนักโทษอีกบ้าบอ ฉันไม่อยากเป็นนักโทษ
ดีดีดีไอเออตอนนี้นะ
อีกสักตา
เออ ใช่เพราะมันมา
อันนี้ของแท้ของแท้
อันนี้มันมา
โอ้ยยังไม่หายจากชุดนักโทษอีก ดูหน้าหนู
ไม่นะ
หนูไม่ได้อยากติดคุกค่ะ
บอกเพื่อนบอกว่าไปเอาชุดนักโทษมาไหน บอกว่าตอน ด่านก่อนหน้านี้ไปกดถ่ายรูปอยู่ดีๆได้เข้าคุกรอด
แล้วก็รอดเฉย อู้บ้านหลังนี้มีกรอบรูปทองคำด้วย
ฮะ ขโมยสิรออะไรผ้าผ้าคุกขนาดนั้นอ่ะ
โมย นะแล้วดูนั่นนะ รูปแอปเปิลอย่างงดงาม อย่าบอกนะ sandstorm ใช่ไหม บอกมาดีๆนะ sandstorm จริงด้วย sandstorm พายุทราย จะหลบตรงไหนก็หลบยากนะคะ พายุทรายเนี่ย ก็นะ sandstorm จริง ยืนยาวๆจริง
พายุทรายน้ำมันควรจะหมดไหมวะ
แต่เราเพิ่งมาไง เรามาจากจากชายพัดพันตรงนี้ ว้าย เกือบโดนตึกทับ เกือบโดนตึกทับ เดี๋ยวทำไมมีฉันเหลือที่เป็นคนคุกคนเดียวอะทำไมฉันเหลือคนเดียวอะทำไมอยู่คนเดียวอะ
เหลือคนเดียวเหรอ
รอดคนเดียว รอดคนเดียว
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคนคนนี้
นั่นดู Survivor One เดี๋ยวนะ เคลียร์ปัญหากันก่อนได้ไหม คือมีเราเล่นอยู่คนเดียวเหรอ หรือเขาออกเซิร์ฟกันไปหมดแล้วอะ
ไม่เขาเสียเขาตายกันหมด
เขาออกเซิร์ฟกันหมด เหลือแค่พี่คนเดียว แล้วก็เพิ่งมีคนจอยเข้ามาเมื่อกี้
ฮะ ว่าอยู่ทำไมสมัยว่าวัน
อย่างฮาเลยอ่ะโอ้
ทุกคนถ้าคนคนนั้นเขารู้ว่าเหลือแค่หนึ่งคนเขาจะออกไปทันที
my god งั้นก็ไป
พนัน พนันกันไหม
ขอกราบลาดีกว่าเนาะ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอกราบลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ น้องผู้ติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละ พี่ไม่อยู่แล้ว นอนแล้ว